พาเที่ยวญี่ปุ่นเมืองโทมามุบนเกาะฮอกไกโด หนาวหนาวฟินฟินกับหิมะ มีกิจกรรมสนุกสนุกๆอย่างเล่นสกี เช็คอินคาเฟ่วิวปัง ท้าความหนาวที่หมู่บ้านน้ำแข็ง นอนพักในสกีรีสอร์ทครบจบในคลิปนี้save ไว้ตามรอยได้เลย และก่อนเดินทางเที่ยวทุกทริป นุ่นไม่ลืมซื้อประกันการเดินทางเด็ดขาด มาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้นุ่นเลือกซื้อประกันเดินทางต่างประเทศซมโปะ Travel Joy ผ่านทางเว็บไซต์ของ Three Page Insurance เขาเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการของซมโปะไว้ใจได้บริการและให้คำปรึกษาโดยทีมงานมืออาชีพ เชื่อถือได้ได้ราคาดี เริ่มต้นแค่หลักร้อย และที่สำคัญได้ส่วนลด 15%ด้วย มีแผนให้เลือกหลากหลายเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ซื้อออนไลน์ด้วยตัวเองได้ง่ายๆ เดี๋ยวสอนให้ท้ายคลิป มาถึงเวลามาเริ่มเที่ยวกัน ทริปนี้เราบินจากกรุงเทพไปลงที่สนามบินซัปโปโร และจากนั้นก็นั่งรถของรีสอร์ทไปพักที่คลับเมดโทมามุรีสอร์ทที่นี่เป็นรีสอร์ทแบบ all inclusive รวมอาหารเครื่องดื่มไว้ให้แล้วทุกมื้อ รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้ การแสดงโชว์สนุกสนุกๆขึ้นกระเช้าชมวิว มีบ่อน้ำอุ่นให้แช่ และไฮไลท์ก็คือคลาสเรียนสโนว์บอร์ดแล้วก็สกีเนี่ยก็ฟรีด้วย ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะคะ ก็สามารถมาเรียนได้ มีอาจารย์คอยช่วยสอน หรือถ้าใครมาพักที่นี่แล้วอยากจะชิลนะ ก็แนะนำให้ขึ้นกระเช้า ไปยังจุดชมวิวที่เรียกว่าอุนไคเทเรส บนนี้จะมีคุโมะคาเฟ่ คาเฟ่ที่เป็นธีมก้อนเมฆ มีเครื่องดื่มแล้วก็soft serve อร่อยๆ ขาย มีจุดถ่ายรูปที่เรียกว่า Cloud Bar ที่คล้ายกับเคาน์เตอร์บาร์ลอยฟ้า และยังมี Cloud Walk จุดชมวิวที่ทำให้เราเหมือนเดินไปบนก้อนเมฆเลย แล้วมาย่านโทมามุทั้งทีนะคะ อยากจะหนาวให้สุดขั้วนะ ก็อย่าลืมไปที่ Ice Village เรานั่ง shuttle bus มาจากคลับเมดโทมามุรีสอร์ทนะคะ ห่างจากรีสอร์ทของเราประมาณ 5 นาที ที่นี่เป็นหมู่บ้านน้ำแข็งจำลอง เขาสร้างอาคารโดมน้ำแข็งสไตล์อีกลู มีของที่ระลึกขาย มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆ มีทั้งบาร์น้ำแข็ง มีทั้งราเมงน้ำแข็ง แต่รสชาติจะเป็นยังไงเนี่ย ใครอยากรู้ต้องมาลองด้วยตัวเอง บอกเลยว่ามาเที่ยวโทมามุครั้งนี้เนี่ยสนุกแล้วก็ฟินจริง ๆ ทุกคน ใครมาฮอกไกโดรอบหน้าเนี่ยต้องลองมาสักครั้งนะ ถ้าใครกำลัง plan ไปเที่ยวต่างประเทศแนะนำเลยว่าอย่าลืมซื้อประกันการเดินทางซมโปะ Travel Joy กับ Three Page Insurance ไว้เลย มีส่วนลด 15%ด้วย แล้วซื้อง่ายมากทุกคน แค่เข้าผ่านเว็บไซต์ Three Page Insurance เข้ามาก็จะเจอหน้าน้องวางใจ แมวเหมียวสุดน่ารัก คือวางใจได้แน่นอนว่าปลอดภัย แค่กดซื้อจ่ายเงิน และรับกรมธรรม์ทันทีหลังจากชำระเงินไม่ต้องรอนาน ถ้าเกิดไปเที่ยวแล้วเกิดอุบัติเหตุ เช่นเล่นสกีล้มได้รับบาดเจ็บ หรือเกิดเจ็บป่วยระหว่างเดินทาง ทางซมโปะเขาให้ความคุ้มครองค่ารักษาสูงสุด 5 ล้านบาท ที่สำคัญเรายังเข้ารับการรักษาโดยไม่ต้องสำรองจ่าย เมื่อติดต่อผ่านส้มโปะแอสซิสผู้ช่วยติดต่อประสานงานด้านการแพทย์ตลอด 24 ชั่วโมง แถมยังคุ้มครองไปถึงเรื่อง flight delay กระเป๋าเดินทางเสียหาย ล่าช้า เขาก็จ่ายชดเชยให้ด้วย รวมถึงสามารถใช้บริการจองร้านอาหารล่วงหน้าได้ คืออันนี้เลิศเผื่อใครกำลังตัดสินใจไม่รู้จะเลือกแบบไหน